ปีแต่ขาดดุลนี่มีกรอบไว้บอกว่าไม่เกิน
ครับ
20% ของงบประมาณแผ่นดิน เพราะนั้นถ้าหากต้องการมากกว่านี้ก็ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติหรือไม่ก็พระราชกำหนดแล้วแต่ความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนนะครับ
นี่ผมถามผลกระทบของประชาชนซะหน่อยนะอาจารย์เมื่อกี้คุณถาวรก็บอกว่าเงินที่จะต้องจ่ายหมายถึงโอนหนี้นะฮะประชาชนต้องจ่ายเป็นภาษีกับ
ครับ
เข้าตามผ่านแบงก์เนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเงินสถาบันคุ้มครองเงินฝากอาจจะหายไป
ครับ
ตรงนี้ประชาชนต้องห่วงมากขนาดไหนฮะ
คืออย่างนี้ก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยระบบคุ้มครองเงินฝากเราจะตั้งสถาบันคุ้มครองเงินฝากขึ้นมาโดยเราไปฝากเงินธนาคาร
ครับ
ธนาคารก็จะเอาเงินฝากเราไปทำประกันกับสถาบันคุ้มครองเงินฝาก
ครับ
ก็ต้องมีค่าเบี้ยประกันเบี้ยประกันก็กำหนดไว้
ครับ
0.4 นะครับทีนี้วิธีการจะ คิดหาเงินเข้ามาตรงนี้ก็ถือทางแบงก์ชาติก็มองว่าคงจะมีวิธีนี้วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่าโดยบวกเข้าไปเป็น 0.47 เพิ่มมาอีก 0.07 นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นเงินเพิ่มขึ้นจริงๆมันมีอีกส่วนหนึ่งซึ่ง
ครับ
ไม่ได้เสียก็คือตั๋ว BE ตั๋ว BE นี่หรือเรียกว่าตั๋วเงิน ตั๋วแลกเงินนะครับตั๋ว BE เนี่ยธนาคารหลายแห่งก็มีการออกตั๋ว BE มา
ครับ
ตั๋ว BE เนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นเงินฝากรูปแบบหนึ่งก็คือมันมีอายุและมันมีขนาด ซึ่งตั๋ว BE ไม่ได้คุ้มครองเงินฝาก ธนาคารไม่ได้เสียเบี้ยประกันให้กับคุ้มครองเงินฝากตรงนี้ก็เลยเป็นช่องว่าง ให้ธนาคารประเทศไทยก็บอกงั้นเราก็จะคิดตั๋ว BE ด้วยคิดอีกจุดตรงนี้จะเป็นส่วนเกินแล้วซึ่งแต่เดิมไม่มีนะครับแต่เดิมเป็นช่องว่างอยู่ในระบบเงินฝากของเราทั้งหมดขณะนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ10ล้านล้านบาท
ครับ
เป็นเงินฝาก ตั๋ว BE อยู่2ล้านล้าน เป็นเงินฝากของธนาคารพาณิชย์อยู่6ล้านล้านและอีกประมาณ2ล้านล้านเป็นเงินฝากในสถาบันการเงินเฉพาะกิจธนาคารออมสินอีกนี่คือโครงสร้างใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือว่าเป็นวิธีการที่จะคิดวิธีการซึ่งอันนี้ ผมเข้าใจมาก่อนหน้าที่จะออกมาเป็นพรก.ก็มีการหารือกันแล้วนะครับแบงก์ชาติคงคิดวิธีการตรงนี้แต่จริงๆผมว่าเป็นวิธีการที่ถ้าเราเป็นห่วงเรื่องว่าประชาชนจะเดือดร้อน
อืม
ก็ต้องให้แบงก์ชาติช่วยประสานกับทางแบงก์นะครับเพราะตอนนี้แบงก์ผลประกอบการก็กำไรตั้งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แบงก์ จะช่วยดูแลได้ไหมนะครับ
ต้องลดกำไรตัวเองหน่อย
ก็คือ 0.07 นะครับใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องช่วยกันในสถานการณ์ตอนนี้แต่วิธีช่วยอีกทางหนึ่งก็คือว่าทั้งหมดนี้คือดอกเบี้ย
ฮะ ครับ
ถ้าต้นลดลงมันก็จบครับ
ครับ อาจารย์แต่ว่ามีประเด็นที่คนกังวลในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับแบงก์พาณิชย์จะเกิดขึ้นไหมครับอาจารย์
คือธนาคารประเทศไทยเป็นผู้กำกับภายใต้พรบธนาคารพาณิชย์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นว่า ก็คงจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับคนกำกับกับผู้ที่ถูกกำกับจริงๆธนาคารเองก็มีสมาคมธนาคารดูแลอยู่เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้นะครับที่ข้อสังเกตก็คือว่าส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากเนี่ยครับ
ครับ
มันค่อนข้างจะกว้างนี่เป็นประเด็นหนึ่งเราเห็นว่าแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยลงแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยปรากฏว่าจริงๆดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากโดยหลักมันต้องขึ้นไปพร้อมๆกันแต่ปรากฏมันขึ้นไม่พร้อมกันตรงนี้เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นหนึ่งทีนี้ส่วนที่เมื่อกี้ผมเรียนไว้ว่าจริงๆนะครับถ้าเงินต้นมันลดเนี่ยครับเราก็ไม่ต้องวิตกเรื่องนี้เลย
ครับ
กรรมการยุทธศาสตร์ในเรื่องกำหนดนโยบายเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนะครับขออย่าให้มีการขัดแย้งกัน นะฮะอย่าให้มีการขัดแย้งถ้าใครติงขึ้นมาในหนึ่งในคณะกรรมการนั้นให้คณะกรรมการอื่นๆ
ครับ
ช่วยรับฟังความเห็นในฐานะท่านมีประสบการณ์อย่างเช่นท่านดร.สมิธก็ดี
ครับ
ท่านดร.สุเมธก็ดีขอให้คนที่ ใกล้ชิดกับศูนย์ของอำนาจรับฟังคนอื่นบ้าง
ครับ
นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง
ฮะ
ครับ
เรื่องที่สองก็คือเมื่อออกเป็นโครงการมาแล้วนะครับการจัดจ้างจัดซื้ออย่าให้เกิดมีการหัวเพราะบริษัทใหญ่ๆหรือธุรกิจใหญ่ๆที่จะรับงานเหล่านี้ไปทำเนี่ย มีไม่กี่บริษัทหรอกครับ
ครับ
แล้วชี้ได้เลย1 2 3 4 5อยู่ตรงเนี้ยวนอยู่ตรงเนี้ยอย่าหลีกกันและก็ขอให้รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ฮะ
ประการถัดไปก็คือ
รีบทำแล้วก็เงินมันก็จะลงไปประชาชนบางส่วนเขาก็จะมีรายได้มีต่างๆเกิดขึ้น
เงินเยอะแบบนี้อาจารย์ห่วงอะไรมากที่สุด
ก็คือ ผมยกตัวอย่างกรีกแล้วกันกรีกที่มีปัญหาทุกวันนี้เนี่ยครับกู้เงินมาหนึ่งรอบแล้ว
ครับ
สุดท้ายจะกู้รอบสองแล้วครับ แล้วจะได้กู้รอบไม่รู้กู้รอบสองอีก100,000 กว่าล้านเหรียญรอบแรกกู้มา200,000 กว่าล้านเหรียญ
ครับ
นะครับกู้มาเสร็จหายหมด
กลัวเราจะซ้ำรอยแบบนั้น
กู้มาเสร็จหายหมดอันนี้เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งที่ก็ต้องฝากไว้ก็คือว่าของกรีกนี่กู้มาการกู้นี่จริงๆไม่ใช่สิ่งเสียหาย
ครับ
เพราะถ้าไม่มีเราก็จำเป็นต้องกู้เพียงแต่กู้มาแล้วทำอะไร นะครับก็คือกู้เงินมาร้อยครับนี้ครับกู้เงินมาร้อยเสร็จ ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์
ครับ
คล้ายๆเครื่องยนต์เศรษฐกิจนะครับกู้มาร้อยใส่เข้าไปในเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์ดีใส่เข้าไปร้อยออกมา150แบบนี้ไม่น่าเป็นห่วง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเครื่องยนต์หลวมไม่ค่อยดีใส่เข้าไปร้อยออกมาเหลือ 60กรีกเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ
ครับใส่เข้ามาร้อยเหลือ60เพราะเครื่องยนต์หลวมรั่วไหลก็คือคอร์รัปชันนั่นเองของกรีก
ครับ อาจารย์จะให้เวลารัฐบาลชุดนี้ก็ได้พิสูจน์ตัวเองสักประมาณกี่เดือนกับการใช้พรกเงินกู้ก้อนนี้ฮะอาจารย์
คือกว่าจะเป็นรูปธรรมนี่ผมว่าก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับในทางปฏิบัตินะครับเพราะนั้นก็คือขั้นแรกก็คือว่าถ้าเราเห็นแผนการคือปกติเนี่ยครับแผนมันก็เราคิดล่วงหน้าแล้วถ้าเราคิดแผนได้ดูมีความเป็นไปได้ก็พอจะมองลางๆออกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
คุณอนันต์ฮะต้องแบกความคาดหวังสูงเลยนะฮะ
ครับ
สั้นๆสุดท้ายฮะ รัฐบาลจะ ยังไงกับเงินมหาศาลที่มีอยู่ในมือ
รัฐบาลก็เป็นคำตอบเดิมครับรัฐบาลก็ต้องมานั่ง ทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกต้องที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนอย่างที่ท่านถาวรนะครับผมเองและท่านอาจารย์พูดก็คือว่าต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดนะฮะเหมือนกันเลยครับแล้วก็รัฐบาลเอง ต้องมีความตั้งใจจริงต่อประเทศนี้และประชาชน
และความรับผิดชอบ
ครับความรับผิดชอบ
จะอยู่ในระดับยังไง
ฮะมีความรับผิดชอบ 100% ครับแน่นอนเพราะว่าชัดเจนครับว่าถ้ารัฐบาลทำไม่ได้เนี่ยประชาชนประเทศนี้มีกรรมการใหญ่คือประชาชนครับ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยประชาชนเขาเดือดร้อนเขาไม่รับหรอกครับถึงบอกแล้วบอกว่าวันข้างหน้าไม่ได้พิสูจน์ว่าใครจะทำได้ดีหรือสู้เราไม่ได้แต่วันนี้นี่เขาเปลี่ยนทันที
ครับ ครับ
นะครับ
นะครับก็ชัดเจนนะครับว่าหลังจากนี้ศาลก็เปิดไฟเขียวให้รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายหลังจากที่ออกพรก.เงินกู้ไปแล้วเชื่อว่าหลังจากนี้ความมั่นใจของรัฐบาลจะสูงขึ้นแล้วก็คงจะไม่มีอะไรมาสะดุดทำให้รัฐบาลเนี่ยการบริหารของรัฐบาลเนี่ยต้องสะดุดไปนะเชื่อจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลจะสามารถงบประมาณบริหารงบประมาณก้อนนี้ได้อย่างสำเร็จกับแผนของการฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาประเทศหลังน้ำท่วมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับคุณถาวรเสนเนียมจากพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์มนตรีโสคติยานุรักษ์นะครับผู้อำนวยการหลักสูตร MBA จากนิด้าแล้วก็พันตรีอานันต์วัชโรไทยสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมกับคุณเสถียรพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ